อากาศแปรปรวนเหนือ-อีสาน ระวังลูกเห็บตกภาคใต้ ฝนตกหนักบางแห่ง พยากรณ์อากาศวันนี้ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ ไทย ตอนบนอากาศแปรปรวนเหนือ-อีสาน ระวังลูกเห็บตกภาคใต้ มีฝนเพิ่มขึ้นตกหนักบางแห่ง วันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ หกแปด กรมอุตุนิยมวิทยาพยากรณ์อากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้า บริเวณความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางถึงค่อนข้างแรงระลอกใหม่ จากประเทศจีน ได้แผ่ลงมาถึงประเทศเวียดนามตอนบนแล้ว คาดว่าจะแผ่ลงมาปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และทะเลจีนใต้ ในวันนี้ส่งผลทำให้มีลมใต้ และลมตะวันออกเฉียงใต้พัดนำความชื้นจากทะเลจีนใต้และอ่าวไทย เข้ามาปกคลุมประเทศไทย ตอนบนในขณะที่ประเทศไทย ตอนบนมีอากาศร้อนลักษณะเช่นนี้ทำให้ประเทศไทย ตอนบนจะมีสภาพอากาศแปรปรวน โดยมีพายุฝนฟ้าคะนองฟ้าผ่าลมกระโชกแรงและมีลูกเห็บตกบางแห่งในบริเวณภาคเหนือ และภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ขอให้ประชาชน บริเวณประเทศไทย ดูแลรักษาสุขภาพ เนื่องจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงรวมทั้งระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงและลูกเห็บตกบางแห่งรวมถึงฟอ ห้าผ่าที่อาจจะเกิดขึ้นได้บางพื้นที่โดยหลีกเลี่ยง การอยู่ในที่โล่งแจ้งใต้ต้นไม้ใหญ่สิ่งปลูกสร้างและป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรงส่วนเกษตรกร ควรเตรียมการป้องกันและระวังความเสียหายที่จะเกิดต่อผลผลิตทางการเกษตรไว้ด้วย สำหรับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือและลมตะวันออกที่พัดปกคลุมอ่าวไทยภาคใต้และทะเลอันดามัน เริ่มมีกำลังแรงขึ้น ทำให้ภาคใต้มีฝนเพิ่มขึ้นและมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง ส่วนคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยจะมีกำลังแรงขึ้นโดยอ่าวไทยตอนล่างทะเลมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตรอ่าวไทยตอนบนมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรขอให้ชาวเรือบริเวณอ่าวไทยและทะเลอันดามันเดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองไว้ด้วยสำหรับเรือเล็กบริเวณอ่าวไทยตอนล่างควรงดออกจากฝั่ง สภาวะอากาศที่มีผลต่อการสะสมฝุ่นละอองในระยะนี้การสะสมของฝุ่นละอองหมอกควันบริเวณประเทศไทยตอนบนอยู่ในเกณฑ์ปานกลางถึงค่อนข้างมาก โดยมีแนวโน้มลดลงเนื่องจากลมที่พัดปกคลุมบริเวณประเทศไทยตอนบนมีกำลังแรงขึ้นและมีฝนเพิ่มในบางพื้นที่ พยากรณ์อากาศสำหรับประเทศไทย หกนาฬิกาวันนี้ถึง หกนาฬิกา วันพรุ่งนี้ ภาคเหนืออากาศเย็นในตอนเช้าและมีอากาศร้อนในตอนกลางวันโดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยและสามสิบของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงและลูกเห็บบางส่วนมากบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายลำพูนลำปางพะเยากำแพงเพชรและตากอุณหภูมิต่ำสุด สิบหกถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียสบริเวณยอดดอยอากาศหนาวถึงหนาวจัดอุณหภูมิต่ำสุด เจ็ดถึงสิบห้า องศาเซลเซียสลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว ห้าถึงสิบห้า กิโลเมตรชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนืออากาศเย็นในตอนเช้าโดยมีพายุฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงและลูกเห็บตกบางแห่งส่วนมากบริเวณจังหวัดนครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษและอุบลราชธานีอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบ ยี่สิบสี่ องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบสาม ถึง สามสิบหก องศาเซลเซียสบริเวณยอดภูอากาศเย็นถึงหนาวอุณหภูมิต่ำสุด สิบสี่ถึงสิบแปด องศาเซลเซียสลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบ ยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลางอากาศร้อนในตอนกลางวันโดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงบางแห่งส่วนมากบริเวณจังหวัดอุทัยธานีสระบุรีกาญจนบุรีราชบุรีสมุทรสงครามและสมุทรสาครอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบสี่ถึงสามสิบหก องศาเซลเซียสลมตะวันออกความเร็ว สิบ ยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงบางแห่งส่วนมากบริเวณจังหวัดนครนายกปราจีนบุรีสระแก้วฉะเชิงเทราชลบุรีระยองจันทบุรีและตราดอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบสาม ถึง สามสิบหก องศาเซลเซียสลมตะวันออกความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตรห่างฝั่งคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งบริเวณจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ชุมพรสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานีและนราธิวาสอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสอง ยี่สิบห้า องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบเก้าถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส ตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีขึ้นมาลมตะวันออกความเร็ว ยี่สิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตร ชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชลงไป ลมตะวันออกความเร็ว ยี่สิบถึงสี่สิบ กิโลเมตร ชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดระนองพังงาและกระบี่อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสอง ยี่สิบห้า องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียสลมตะวันออกความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตร ชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร กรุงเทพและปริมณฑลอากาศร้อนในตอนกลางวันโดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยและยี่สิบของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงบางแห่งอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบห้า ยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบห้าถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียสลมตะวันออกความเร็ว สิบ ยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง